สวัสดีครับมื้อนี้ผมสิมารีวิวครับ รีวิวกุญแจรถ New ฟอจูนเนอร์ นะครับ Toyota New ฟอจูนเนอร์ ครับ นี่ครับ เห็นบ่ครับ นี่ครับ ปกตินี่อันนี้มันสิมันสิบ่เป็นจั่งซี้เด้ครับ ไอ้ที่เป็นลาย Kevlar นี่ มันเป็นกรอบมันครับ ผมซื้อมาใส่ นี่ครับ ผมซื้อมาใส่ มันสิมีปุ่มล็อก ปุ่มปลดล็อกนะครับ แล้วก็ปุ่มเปิดฝาท้ายนะครับ แล้วก็มีเสียง เสียงนี่เขาเฮ็ดไว้เพื่ออิหยังนะครับ อ่า บางทีนะครับ มันช่วย มันช่วยเราได้เวลาเราจอดรถไว้จั่งซี้ครับ มีโจร มีขโมย มีหยังเข้ามาครับ เรากด กดเสียงตัวนี้ครับ เสียงแตรมันสิดังนะครับ มันสิดังปี๊กปี๊กปี๊กนะครับ เฮ็ดให้คนที่อยู่ใกล้ใกล้นี่ตกใจได้นะครับ นี่ครับ เสียงนะครับ แล้วก็ อ่า ก็เป็นโลโก้ครับตัวนี้ครับ แล้วบัดทีนี้ ตัวนี้ครับ มันสิมีกุญแจเด้ครับ กุญแจ นี่ครับหม้องปลดกุญแจมันสิอยู่ข้างหลังนี่ครับ สมมุติเรา เรา เราเอามือจิ้มกดนะครับ กุญแจตัวนี้มันสิหลุดออกได้นะครับ กุญแจตัวนี้เขา เขาเอาไว้เฮ็ดหยัง เขาเอาไว้ก็คือ อ่า เวลาเราปลดเกียร์ P นะครับ เกียร์ P เวลาเราดับรถนะครับ เราสิปลดไปเกียร์ว่างนี่ มันสิปลดไปบ่ได้ครับ เกียร์ N นะครับ คือเกียร์ว่างครับ มันสิปลดไปบ่ได้ เราจะต้องเอา ดึงไอ้กุญแจตัวนี้ครับ ออกมานะครับ แล้วก็ไปเสียบนะครับ มันจะมีรูเสียบนะครับ เสียบลงไว้ปึ๊บ แล้วมันสิกดมาเกียร์ N ได้นะครับ เกียร์ N ก็คือเกียร์ว่างครับ มันสิเข้าเกียร์ว่างได้ เข้าเกียร์ว่างได้ เวลานั้นเราก็เข็นรถได้นะครับ เวลาเราไปจอดรถอิหยังจั่งซี้ครับ ดับเครื่องแล้วเนาะ นี่ตัวนี้ครับ แล้วมันสิเป็นกุญแจอีกตัวหนึ่งไว้ถ้าไข อ่า <coughs> ไว้ถ้าไข อั่น เก๊ะรถนะครับ มันจะมีหม้อง หม้อง หม้องไขอยู่ครับ หม้องเก๊ะรถนะครับ ล็อก ล็อก อ่า เก๊ะรถนะครับ ตัวนี้ครับ นี่แหละครับ มันอยู่หม้องนี้ครับ เราก็เสียบเข้าไป เสียบเข้าไปมันก็สิดังแป๊ก นี่ครับ นี่ครับ มันก็สิล็อกเนาะ นี่แหละครับ กุญแจ New ฟอจูนเนอร์ นะครับ นี่ครับ